สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ จินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เราก็ มาพบกันทาง สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้าพบกันเป็นประจำประจำอย่างนี้แหละครับ นะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็มาคุยกัน วันนี้ เรื่องโควิดข้ามไปสักวันหนึ่ง อย่ากาดตกนะครับ เรื่องใหญ่ สำหรับประเทศไทย ถ้าเราไม่มีถ้าการไม่ตกเศรษฐกิจเราก็จะดีรุ่งเรืองนะครับ ขอ ขอให้เป็นอย่างนั้นเนาะ ตอนนี้ ภูเก็ตพัทยาเกาะสมุยผู้คน ก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าต่างชาติไม่มา คือไม่ใช่ความจริง ถ้าพูดกันอย่างเป็นธรรมนะไม่ใช่ต่างชาติไม่มา เราไม่ให้เขาเข้ามาต่างหาก เขามาโอ้โหต้องมาอีกสิบห้าวัน จากที่ผมทราบนะ ไอ้ state quarantine เนี่ยมันไม่เสียตังค์แต่ว่าถ้าหากเป็นแบบของ ของเราที่โรงแรมหรูๆนะครับ สิบห้าวัน ห้าหมื่น แต่ความจริงถ้าสิบห้าวัน ห้าหมื่น ก็ไม่ได้แพงอะไรมากหรอกพอสมควรนะ ก็มาที่นี้ วันนี้ผมมีอย่างนี้ครับอ่าอ่ามีข้อมูลที่พูดถึงการมีอาชีวิตการมีชีวิตที่ยืนยาวสิบปี จาก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า มีความสำคัญมากคือพออายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า เนี่ย ถ้าอยากจะมีอายุเป็น แปดสิบ เนี่ยครับ มันมีวิธีที่ต้องมา วิธีดูแลสุขภาพเขา อันนี้เป็นแพทย์แผนจีนนะครับ นักนักวิชาการพบว่า ปัญหาสุขภาพมี มีอยู่ สองครั้งต่อเดือนสำหรับผู้มีอายุระหว่าง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า น่าแปลกว่าสุขภาวะของ ผู้อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า นะ กับเหมือนกับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า แต่อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เนี่ยครับ เป็นช่วงอันตรายมากจากการค้นพบว่าอวัยวะต่างๆมันลดประสิทธิภาพลงอย่างรวดเร็ว ในช่วงที่เกิดขึ้นมักจะ ช่วงโรคเกี่ยวเกี่ยวกับพวกสูงอายุหลายๆคนหลายๆโรคเนี่ย มันมาเกิดในช่วง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ครับ ไขมันในเลือดสูงขึ้น เส้นเลือดอุดตัน ความดันโลหิตสูงและเบาหวานจะมาอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แต่หลังจากอายุเข้า แปดสิบ แล้วนะครับ โรคเหล่านี้ลดลง สุขภาพจิตและร่างกายก็อาจจะกลับมาเหมือนวัย หกสิบถึงหกสิบเก้า อันนี้วงเล็บไว้นะครับ สำหรับชายชราทั้งหลาย ตรงนี้มีกลับไวมาก แล้วบางที ไป ไปลุ่มหลงใน อะไรนะ พูดจริงๆนะ ก็วัวแก่ไปและเล็มยาก หญ้าอ่อนนะครับ ไอ้ตรงนั้นนะโอ้อย่าอย่านะระวังหน่อย แล้วเรื่องนี้ต้องระวัง อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เป็น กลุ่มวัยอันตรายที่คนเรา กำลังก้าวข้ามในเรื่องการเสื่อมของ อวัยวะภายในร่างกายก็เป็นเหตุที่ทำให้โรคโรคลาโรคร้ายทั้งหลายพวกไขมันในหลอดเลือดสูงเส้นเลือดอุดตัน โลหิตสูงเบาหวาน เส้นเลือดในสมองตีบอัมพฤกษ์อัมพาตก็มาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูว่า ในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เนี่ยครับ เราเราต้องให้ตระหนักว่าตอนนี้เป็นช่วงสำคัญถ้าเรายังอยากจะอยู่อายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับก็มาต้องมามาระวังระวังมากๆเลยนะครับผมขอประทานอภัยถ้าเสียงรบกวนท่านนะนะตอนนี้เรากำลังก่อสร้างอยู่ผมก็ไปบอกเขาทีไรเขาก็จะลืมไม่เป็นไรนะฟังเสียงผมก็ฟังเสียงอื่นๆก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปฟังแล้วกันนะครับทีนี้ระหว่างเจ็ดสิบ สิบปีของช่วง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เนี่ยสำคัญอย่างนี้ครับ มีขั้นตอน ขั้นตอน ต้องทำให้ครบสิบครั้งนะทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็มาถึงนี้ครับ ตอนนี้ <coughs> ช่วงผ่านกลุ่มวัยอันตราย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ที่ว่านี่ครับต้องทำสิบอย่างอันนี้เคล็ดลับอันนี้ หนึ่งต้องทำให้ร่างกายเหมือนหม้อใส่น้ำเลยนะ หม้อใส่น้ำ <laughs> หม้อใส่น้ำเป็นน้ำเปล่าด้วยนะครับ คือน้ำเครื่องดื่มที่เป็นที่ดีสำหรับสุขภาพที่สุดของของวัยนี้นะครับก็คือน้ำเปล่า เป็นเรื่องบังคับนะคุณจะต้องดื่มน้ำ ให้พอเอาเพราะดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะตื่นเช้ามาสองแก้ว แล้วก่อนอาหารหลังอาหารหนึ่งชั่วโมงอย่างละหนึ่งแก้วท่านก็จะได้น้ำวันละแปดแก้ว นะครับแต่ทีนี้ของหมอหมอจีนเขาอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าแก้วแรกนะลุกขึ้นจากเตียงดื่มน้ำเลย ดื่มระหว่างท้องว่างเนี่ยครับ ระหว่างท้องว่าง ของเขาก็ดื่มแก้วหนึ่งแต่ว่าดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะท่านให้สองแก้วนะครับดื่มระหว่างท้องว่าง คือตอนที่เรานอนหลับเนี่ยครับ เนื่องจาก <coughs> ระหว่างเรานอนเนี่ย การขับเหงื่อก็หลังปัสสาวะที่เราเรามองมองไม่เห็นระหว่างการนอนเนี่ยต้องผู้สูงอายุส่วนมากอาจจะตื่นขึ้นมาปัสสาวะสักสองหนตอนกลางคืนนะนะ ตรงนี้เราจะเสียน้ำไปจำนวนหนึ่ง แต่ว่าเพราะว่าเราง่วงนอนเราจะไม่รู้สึกกระหายน้ำคือปกติ ถ้าเราปัสสาวะอะไรแล้วน้ำมันขาดไปเราจะกระสากระหายน้ำเราก็จะดื่มน้ำแต่ตอนเนี้ยเรานอนหลับเราไม่เราจะไม่รู้สึกกระหายแต่ความจริงเราน้ำในร่างกายขาด ลดลงจากเหงื่อและและอะไรและการปัสสาวะตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ ทีนี้ พออย่างเงี้ยพอน้ำมันลดลง ของเหลวในในร่างกายก็คือในหลอดเลือดเรามันก็จะข้นขึ้นเพราะน้ำมันหายไปนะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตื่นนอนปุ๊บเรื่องแรกที่ต้องทำคือเติมน้ำลงไปอย่างรวดเร็วก็เติมสองแก้วอันเนี้ยที่เราพูดทุกที ที่ดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะบอกว่าตื่นนอนดื่มน้ำสองแก้วอย่างทันทีทันใดเลยนะ แล้วทีนี้ ถ้วยที่สองแก้วที่สองก็คือ หลังจากออกกำลังกายคือเดินไปเดินมาหรือออกกำลังกายก็แล้วแล้วแต่นะครับ ต้องดื่มน้ำเสมอนะ หลังจากออกกำลังกายแล้ว แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยเพราะว่าเราเคี่ยวเข็นให้ออกกำลังกายนะ การเดินอย่างสม่ำเสมอครึ่งชั่วโมงเนี่ย จะต้องเติมน้ำเป็นพิเศษเพราะว่าการออกกำลังกาย จะทำให้เหงื่อออกแล้วก็จะไปดึง พวกเกลือแร่ในร่างกายมันออกมานะ จากการที่เราใช้พลังงานมากขึ้น ถ้าหากเราไม่ไว้คือไม่ ไม่ระมัดระวังนะมันอาจจะเกิดอาการ น้ำตาลในเลือดต่ำก็ได้นะอาจจะทำให้เป็นลมน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วเป็นลมนะเพราะฉะนั้น ออกกำลังหลังจากดื่มหลังจาก หลังจากออกกำลังกายแล้วดื่มน้ำก็สามารถ ทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ หรือเป็น น้ำผลไม้สดเป็นการเติมเกลือแร่ให้ร่างกายก็ดี ทีนี้ มาถึง ชุดที่สามเมื่อกี้ที่ชุดที่หนึ่งก็คือ ออกหลังจากออกกำลังกายต้องดื่มน้ำนะครับก่อนนอน ดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งซึ่งมีหลายคนก็บอกไม่กล้าดื่มเพราะว่ากลัวนอนตื่นกลัวปัสสาวะ ถ้าดื่มไปเถอะหนึ่งแก้วกลางคืนอาจจะตื่นขึ้นมาปัสสาวะสองหน ตามทฤษฎีการปัสสาวะครั้งหนึ่งจะออกมาประมาณสองร้อยซีซี แต่นี้เราดื่มน้ำหนึ่งแก้วก็ประมาณสองร้อยห้าสิบแล้วนะ ทำให้เรานอนหลับระหว่างนั้นจะมีเหงื่อออกมา เหงื่อออกมาเราก็อาจจะเปิดแอร์ก็ยังมีเหงื่อนะครับก็จะระบายน้ำออกมาแล้วแต่เวลาเราหายใจท่านรู้ไหม เราเสียน้ำทางลมหายใจด้วยนะครับคือไอน้ำที่เราหายใจออกมาเนี่ยครับ จำนวนน้ำในร่างกายมันลดลง เลือดก็จะข้นขึ้นความหนืดของเลือดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ การเราดื่มน้ำไปสำรองไว้นะ ก็จะทำให้ ความหนืดของเลือดน้อยลงนะ อันนี้จะช่วยให้เกิด วิธีการต้านไม่ให้แน่นหน้าอก เวลานอนบางคนอายุมากๆเนี่ยจะเกิดอาการแน่นหน้าอก <laughs> ก็ตรงนี้จากเลือดที่มันหนืดนะครับ เสร็จแล้วมา ถึงตอนนี้ครับ มาเรื่องที่สามละโจ๊ก เวลาคนจีนนะครับเขาบอกว่าเวลารู้สึกไม่สบาย ที่ดีที่สุดก็คือ รับประทานโจ๊กสักชามหนึ่งนะ โจ๊กเนี่ยครับ นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงในราชวงศ์ชิงนะครับ ท่านบอกว่า ส่วน โจ๊กนี่เป็นส่วนประกอบแรกของโลกเลยนะ <laughs> คืออาหารจีนนะครับ เขาบอกว่าใน อาหารหนังสืออาหาร China Daily Line เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว ทำโดยหนังสือพิมพ์ โดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ คนคนหนึ่งแสนคนพบว่าพบว่าโจ๊กธัญพืช ที่มี ธัญพืชก็คือพวกข้าวข้าวกล้องทั้งหลายนะครับ รับประทานแปดแค่ยี่สิบแปดกรัมต่อวันจะลดอัตราการตายได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดโอกาสการเกิดหัวใจโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลง เขาเอาอาสาสมัครผู้มีสภาพร่างกายดี ทั้งสองชุดมามาดูนะครับ มาร่วมกันสำรวจความคิดเห็น ปรากฏว่านะ มีอาสาสมัครกว่า สองหมื่นหกพัน คนเสียชีวิต คือเอาเอาจำนวนคนมาเนี่ยหลังจากการศึกษาในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ มีอาสาสมัครกว่า สองหมื่น คนเสียชีวิต และอาสาสมัครที่รับประทานเม็ดธัญพืชเป็นประจำเช่นโจ๊กข้าวกล้อง ข้าวโพดบัควีต หลีกเลี่ยงโรคพวกนี้ได้ดีมากเลยคือตายน้อยนะ ก็มาอย่างนี้ทีนี้ก็อันที่สาม มาทีนี้ <coughs> ทีนี้เรามาดูว่า ในอันที่สามคือแนะนำให้ดื่มนมหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนะครับ แพทย์แผนปัจจุบันเขาจะสมมติดื่มนมนะ เขาถือว่านมเป็นเลือดขาวมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำมันมี มันมีแคลเซียมไขมันและโปรตีนจำนวนมาก พวกนี้ ให้รับประทานสามร้อยกรัมก็ถ้าเอาง่ายๆก็คือสามร้อย สามร้อยซีซีก็หนึ่งกล่องนะครับ อันที่สี่ไข่ ไข่นี้เป็นอาหารเหมาะที่สุดสำหรับร่างกาย โปรตีนจากไข่นี่ดูดซึมได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับแล้วเสร็จแล้วมาทีนี้ของของจีนนะอย่าลืมอันนี้ประเทศจีนนะครับเขาให้ความสำคัญกับแอปเปิลมากเลยนะแอปเปิล ใครจะรู้ <coughs> ว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย ทางประเทศจีนเขาใช้แอปเปิล เพิ่มเพิ่ม รายได้ให้ประชากรที่ยากจน กลายเป็นคนที่ไม่ยากจน <laughs> กลายเป็นที่มีพออยู่พอกินนะครับแอปเปิลเนี่ยนะครับเป็นงานวิจัยสมัยใหม่ของพบของทางจีนเพราะว่าแอปเปิลมีลดมีประสิทธิภาพในการลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำหนักป้องกันมะเร็ง ป้องกันโรคชราได้และเพิ่มความ ทำทำให้ผิวเนียนนุ่มได้นะครับ ทีนี้เขาก็แยกไหนๆเขาวิจัยมาเขาวิจัยแอปเปิลหลากสีเลยนะครับ เขาบอกว่าแอปเปิล แดงนะลดไขมันในเส้นเลือด ทำให้เส้นเลือดอ่อนตัวคือไม่แข็งกระด้าง แอปเปิลแดงนะ แอปเปิลเขียวบำรุงตับขับพิษ เราสู้ภาวะการซึมเศร้าได้ อันนี้ก็คือก็คงพูดถึงแอปเปิลที่มันเปรี้ยวแล้วมันมีวิตามินซีอะเนาะ แอปเปิลเหลือง มีผลการบำรุงสายตาก็คือสีเหลืองก็เบต้าแคโรทีนนะนะอ่ะอันที่หกหัวหอม หัวหอมมีโภชนาการสูงมากมีหน้าที่มากมายชื่อลดน้ำตาลในหลอดเลือด ลดคอเลสเตอรอลป้องกันการ ป้องกันการเกิดมะเร็งนะครับ มะเร็งของหลอดเลือดหัวใจนะป้องกันหลอดเลือดสมองตีบ ป้องกันแบคทีเรียป้องกันหวัดเสริมแคลเซียมและกระดูก กินหัวหอมอย่างน้อยสัปดาห์ละสามหรือสี่ครั้ง จำได้ไหมครับที่ผมเล่าเรื่องหัวหอมอ่ะ มันมี สาร สารที่สามารถเป็นอาหารให้แบคทีเรียตัวดีไงจำได้นะครับ ทีนี้ มาถึงอันที่เจ็ด ก็ปลาสักชิ้นหนึ่งปลาสักชิ้นหนึ่งอันนี้ครับ นักปราชญ์ชาวจีนเขาพูดตั้งแต่นานแล้วถ้าจะรับประทานสิ่งมีชีวิตนะกินชีวิตคนอื่นนะ ถ้าสี่ขานี่แย่มากไม่ควรกินเลย นะ ถ้าสองขาก็ พวกเป็ดไก่ห่านอะไรเงี้ย ก็ก็แย่กว่าการกินไม่มีขาไม่มีขาคืออะไร ไม่มีขาก็คือปลาไงครับนะ สี่ขาก็หมูวัวควายเนื้อแกะเนี่ย ถ้ากินมากมันก็ ไม่เอื้อการลดน้ำหนักแล้วก็มันไปเพิ่มไขมันในเส้นเลือด นะ แล้วสองขาก็สัตว์ปีกทั้งหลายอย่างที่เรารู้อ่ะ <laughs> มันก็ไปเพิ่มยูริกมากมาย ไม่มีขาก็ได้แก่ปลา แต่พอพูดถึงปลาเราลืมนึกอย่างอย่างหนึ่งนะอาหารที่เรารับประทานแล้วไม่มีขา ก็ผักต่างๆไงครับ นะโปรตีนในเนื้อปลาย่อยง่ายดูดซึมง่ายและสำคัญไขมันในปลาเนี่ยมันเป็นโอเมก้าสาม มันจะ ไป ช่วยช่วย ช่วยลดไขมันตัวร้ายให้ด้วยนะครับอ่ะเสร็จแล้วอันที่แปดเดินเบาๆครับ ก็เดินวันละ ครึ่งชั่วโมง การเดินนี่ครับมีฤทธิ์ต่อต้านริ้วรอยอย่างมหัศจรรย์นะ ถ้าเดิน สักวันละครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะพบว่าพวกรอบเอวทั้งหลายจะไม่ค่อยเพิ่มแต่ก็อาจจะไม่ลดแต่ไม่ค่อยเพิ่ม แล้วจะทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยง่ายขึ้นบันได ข้ามถนนก็ไม่หอบอย่างเงี้ยครับส่วนมากอายุเจ็ดสิบนี่ขึ้นบันไดข้ามถนนมักจะหอบแล้วนะก็ระวังนิดนึงนะครับ ผมสมัยหนึ่งเคยหอบแล้วผมใช้วิธีนี้ครับ ใช้แขนช่วย ช่วยก็จะไม่หอบคือ เอาแขนนี่จับราวสะพานแล้วก็ดึง ดึงแขนแล้วก็ก้าวเท้าขึ้น ก็แปลว่าแทนที่จะใช้ออกกำลังที่เท้าอย่างเดียวเอามือช่วยดึงเนี่ย ก็จะช่วยลดอาการหอบได้เนาะ ทีนี้ การเดินเนี่ยปรากฏว่า เราเดินเฉยๆนะ อาการปวดศีรษะปวดหลังปวดไหล่มันหายไปนะครับ เราสามารถทำให้นอนหลับสนิทได้ ตกลง การเดินวันละสามสิบนาทีเนี่ยขจัด โรคในผู้ใหญ่ได้อย่างดี โดยเฉพาะโอกาสการเกิดหลอดเลือดในสมรอยในหัวใจในสมองเนี่ยครับ มันลดลงนะครับ ถ้าเราได้เดินวันละสามสิบนาทีนะ เก้า ต้องมีงานอดิเรกทำนะ งานอดิเรกตั้งแต่ปลูกต้นไม้เลี้ยงนก สะสมสแตมป์ร้องเพลงเล่นหมากรุก ท่องเที่ยว ผู้สูงอายุสามารถติดต่อกับสังคมและธรรมชาติได้อย่างกว้างขวาง สิ่งอย่างนี้นะครับ จะขยายขอบเขตของผู้สูงอายุได้ และจะทำให้เรา ไม่คิดอยากตายว่างั้นเถอะ คือ ผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้นะ เราบางคนก็หาว่าเอ๊ะ สงสัยจะเพี้ยนนะ พูดกับต้นไม้ พูดกับอะไรต่ออะไร คือท่านพูดของท่านได้เลยอย่าไปยุ่งกับท่านเลยนะ เสร็จแล้ว อันที่สิบครับ จะต้องมีอารมณ์ดีนะ จะต้องมีอารมณ์ดีนะครับ อารมณ์ดีก็ว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวนะ สำคัญ สำคัญว่าอารมณ์ดีนี่เป็นสิ่งที่ สำคัญอย่างยิ่งเลยนะ อ่ะ อารมณ์ดีก็ เป็นเรื่องสำคัญ โรคเรื้อรังที่เป็น ที่กระทบกระเทือนต่อผู้มีผู้สูงอายุเนี่ยครับ ถ้าหากคิดเชิงลบ นะ ถ้าเป็นผู้ ผู้ป่วยด้วยโรคหัวใจ ตีบนะ มีแน่นหน้าอก มีกล้ามเนื้อตาย การ กระตุ้นอารมณ์ในอารมณ์ร้ายอะนะ มีผลเสียต่อชีวิตอย่างมากเลยครับ นะ อารมณ์ไม่ดีทำให้ความดันโลหิตสูงได้ ในกรณีที่เป็นนานๆเข้านะครับ หลอดเลือดในสมองก็อาจจะล้มเหลว แล้วก็เสียชีวิตได้ หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ อารมณ์ความโกรธ ความวิตกกังวล ความเศร้าโศก จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นด้วยนะครับ มีการเผาผลาญพลังงานในร่างกายอย่างผิดปกติ ทีนี้อารมณ์ดีเนี่ยจะทำให้ ร่างกายมันเป็นไปตามธรรมชาติ นะ ก็จะทำให้ชีวิต ได้ สนุกสนานบันเทิงไปได้เรื่อยๆ นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราจะพักสักครู่หนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ